ว้าว ข่าวดีจ้า ไปอัปเดต Line บน iOS กันเลยนะครับสำหรับผู้ใช้งาน VoiceOver นะครับ Line สามารถที่จะอ่านในห้องแชทโดยปัดขวาไปทีละห้อง ทีละห้อง ทีละชื่อ ทีละชื่อได้แล้ว
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ มากับความแรงของกระแสไฟฟ้านะครับ in and in and กันเลยนะครับผมต้องขออภัยด้วยมีการก่อสร้างอยู่ใกล้ๆนะครับ เนื่องด้วยว่ามีน้องเสน่ห์ฟักหอมนะครับ Messenger อ๋อใช้ Messenger ทำไมไม่ Line ล่ะ มาหาผมว่า Line ออกอัปเดตบน iOS แล้วครับ VoiceOver เข้าถึงได้ดี ก็ต้องลองดูกันครับ ไม่เชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อต้องลองกันก่อน
ไลน์รายการใหม่
อ่ะ Line อ่ะเจอแล้วครับเปิด iPhone ให้เรียบร้อย
ห้าสิบสองรายการ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แล้วก็อัปเดต Line ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอป Line เดี๋ยวผมขออนุญาตเพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวเนาะเดี๋ยวเห็นรายละเอียดของผมปุ๊บปุ๊บ
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
อ่าทำให้หน้าจอดำเข้า Line ครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บอ่า
Line แชทปุ่ม
อ่านี่ครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
เราอยู่ที่แชทนะครับ เราอยู่ที่แชทแล้วปัดขวา
แก้ไขปุ่ม
แก้ไขปัดขวา
แตะ Open Chat ปุ่ม
Open Chat ปัดขวา
แตะสองแชทใหม่ปุ่ม
แชทใหม่ปัดขวา
ค้นหาช่องค้นหา
ค้นหาปัดขวา
สแกน คิว อาร์ Code ปุ่ม
อ่าสแกน คิว อาร์ Code
แตะจากมาเน้นเน้นลุ้นเลขเด่นเลขนำโชค
อ๋ออันนี้เป็นโฆษณา
Banner ซี เอช Close ปุ่มปิด
อ่า close close ไป close ไป
Banner ซี เอช Close ปิด
อ่า close ไป
แท็บรายการแท็บหน้าหลักปุ่มทับหนึ่งจากเครือข่ายซื้อขายสลากสแกน
อ่า เดี๋ยวนะปึ๊บ อ่า
คิว อาร์ Code ปุ่ม
เนี่ย <laughs> ดูสิ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ถ้าผมปัดขวาไปเครือข่ายซื้อขายสลากถ้าเป็นของเดิมปัดขวาต้อง สามสี่ ทีกว่าจะไปตัวต่อไปใช่ไหมครับ หรือห้องแชทห้องต่อไปเราปัดขวา
เครือข่ายซื้อขายสลากเข้า
ขวาอีก
iOS Lover Proof เข้ารุ่งสี่สมาคม
ขวาอีก
แอล วีพี
เนี่ยขวาอีก
Line Today Money ห้าเคล็ดลับผ่อนบ้านหมดไวเครื่องหมายทับวอร์มิรอชิ
เนี่ย คือหายแล้วครับ เนี่ยปัดขวา
ชาวสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยบางช้าประกายลายข้อสงราบิทไลเคเติมก่อนได้ก่อนรับยี่สิบลายบางช้าประกาย
เนี่ยปัดขวา ปัดขวา เนี่ยปัดซ้ายกับ ปัดขวา
ราบิทไลเคเติมก่อนบางช้าประกาย
ปัดขวา ปัดซ้ายไม่ใช่ซ้ายขวารวมกันเป็นปัดใต้ <laughs> นะครับผม หายแล้วเพื่อนๆครับ หายเรียบร้อยแล้ว เฉพาะด้านนอกนะ แต่อื่นๆเป็นไงไม่รู้ คือข่าวล่ามาไวว่าอัปเดตแล้วหายเรียบร้อยแล้วจ้า วิธีการอัปเดต Line ทำยังไงอ่ะออกมาก่อน
ไลน์ ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
อ่าม่านหน้าจอเปิดคืนมาแล้ว เข้าไปที่ App Store
App Store แตะสองครั้งเพื่อเปิด
กลับมาหน้า Home นะครับ กด Home ออกมาหน้า Home อ่า หน้า Home ให้เรียบร้อย หน้าหลักนะครับ แล้วก็หาแอป
App Store แตะสองครั้งเพื่อเปิด
App Store นะครับ อยู่ที่หน้า App Store เนี่ยง่ายที่สุดครับ หนึ่งนิ้วแตะ สาม ครั้ง ตึกตึกตึก
ค้นหาปิดทิ้งเมนูตามบริบทปุ่ม
กรณีที่คุณใช้ iOS ใหม่ๆ เนาะอ่าโดยทั่วไปตอนนี้เออคุณใช้ iPhone ตั้งแต่ หก เอส iPhone เจ็ดอ่ะก็น่าจะทำแบบนี้ได้ทุกเครื่องแล้วล่ะ ตั้งแต่ iPhone หก เอส ขึ้นมานะ ก็ หนึ่ง นิ้วแตะสามครั้งขึ้นมา เขาจะเปิดเมนูตามบริบทนะครับ ให้ปัดขวามาที่
ปิดทิ้งเมนูตามบริบทปุ่ม
เออปัดขวาไม่ได้เพราะว่าตอนนี้สุดแล้วปัดซ้าย
เอาแอปออกแก้ไขหน้าจอโฮมสินค้าที่ซื้อแล้วรายการอัปเดตปุ่ม
ปัดซ้ายจนเจอคำว่ารายการอัปเดตครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปั๊บ อ่ะ
App Store บัญชี
อย่าลืมต่อเน็ตนะ เข้ามาแล้วปัดขวาสองสามที
มรคำสิสินค้าที่ซื้อแล้วการแจ้งเตือนปุ่ม
เนี่ย แล้ว สาม นิ้วปัดลง
กำลังหน้าที่หนึ่งจากสิบสี่กำลังดึงเนื้อหาใหม่
สามนิ้วปัดลง
หน้าที่หนึ่งจากสิบ
ให้เขา refresh ครับ เสร็จแล้วคุณปัดขวาไปที่คำว่าอัปเดตทั้งหมด หรือปัดไปเฉพาะอัปเดต Line นะครับ เท่านั้นนะครับ แต่ของผมตอนนี้
แล้วใช้ส่งบัตรรายการแนะนำรายการอัปเดตอัปเดตทั้งหมดหนึ่งปุ่ม
อ้าวอัปเดตทั้งหมดตอนนี้มี หนึ่ง ตัวเนี่ย ผมปัดขวามาของคุณจะขึ้นกี่ตัวไม่ทราบเหมือนกัน แต่ละคนไม่เท่ากัน ผมปัดขวามา
ไลน์แมนค่าส่งศูนย์บาทดอกจันเมื่อวานนี้อัปเดตใหม่ผ่านการ
อันนี้ Line Man อันนี้ Line Man ไม่ใช่ แล้วถ้าคุณจะอัปเดตแค่ Line คุณก็ปัดมาที่ Line แล้วปัดขวาต่อ
อัปเดตปุ่ม
จะมีปุ่มอัปเดตก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
ไม่มีการทำงาน กำลังโหลด
อ่า หรือจะกดอัปเดตทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ข่าวดีมาแล้วก็อย่าลืม อ่า home ออกมาก่อน
ข้อความ
ไปอัปเดตแอปพลิเคชัน Line บน App Store ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดคุณจะอ่านแชท Line อย่างมีความสุขข่าวล่ามาเร็วกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ ขอบคุณน้องเสน่ห์ที่เอาข่าวล่ามาเร็วมาบอกกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะจ๊ะ หนึ่งสี่หนึ่งสี่